ท่านไหนใครสาวกบะหมี่เกี๊ยวยกมือขึ้นจ้ะเพราะคลิปนี้นะมาเอาใจคนชอบบะหมี่โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เป็ดบะหมี่หมูแดงและยังมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบและข้าวหน้าเป็ดด้วยนะมึงกราบสวัสดีจ้ะชาวกินเที่ยวเยี่ยวถ่ายจ๋าคลิปนี้นะจ๊ะนะจะพามากินกันที่ร้านราชาบะหมี่หยกเป็ดย่างบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงส่วนพิกัดร้านนะจ๊ะจะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนในร้อยสามพรานเลยร้านอยู่ติดกับคาเฟ่อเมซอนนะจ๊ะใครมาไม่ถูกนะจ๊ะใช้ keyword นี้ปักหมุด จี พี เอส มาได้เลยเวลาเปิดปิดนะจ๊ะจันทร์ถึงเสาร์หกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันอาทิตย์ปิดนะเฮ้ยโอ้จนคอแห้งแดกกันเลยดีฝ่าเริ่มต้นจากบะหมี่หยกเป็ดเป็นไงดูเกี๊ยวด้วยทำเป็นโบสตลาดลองเป็ดกันหน่อยสิจ๊ะยัดเข้าปากจ้ะเฮ้ยเป็ดดีหลังไมค์นะจ๊ะตอนที่น้าถ่ายแม่ค้าแอบกระซิบมาบอกนะว่าเส้นบะหมี่เนี่ยนะสั่งตรงมาจากชลบุรีผลิตพิเศษมาเพื่อร้านเขาร้านเดียวเลยแต่ร้านอื่นนะไม่รู้นะจ๊ะหยอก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  <laughs> อาเขี่ยไปเขี่ยมาจ้ะจัดเป็ดได้สักหนึ่งชิ้นหมับเขาให้โอ้โหแจ่มจันเมืองพิจิตรจ้ะมาต่อที่ข้าวหมูแดงนะจ๊ะดูจากน้ำซอสที่ราดนะดูก็รู้ว่าน่าอร่อยมาเริ่มต้นกินกันเลยดีฝ่ามานี่ขอข้าวพูนๆกับหมูหน่อยเฮ้ยหมูดีนุ่มไม่มีเหนียวไม่มีแข็งข้าวดีน้ำซอสบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบ <laughs> ไข่กันได้หนึ่งคำจ้ะใครสายข้าวหมูแดงที่ติดหวานแบบน้านะร้านนี้แม่งต้องมาต้องมาให้ได้ส่วนหมูกรอบนะจ๊ะมาตรฐานร้านอาหารเลยไม่ต้องห่วงลองดูโดยรวมเมนูนี้นะจ๊ะพูดได้เลยว่าสะเดี่ยวไปเลยจ้ะไอ้น้อง เมนูต่อไปจ้ะนะถือว่าให้เป็น finale ของวันนี้เลยเช็ดเข้เกี๊ยวต้มยำดูหมูที่ให้มะนาวสดมาบีบเองจับแคบหมูใส่เข้าไปในชามสักหน่อยเฮ้ยพากไปน้ำลายก็ไหลไปหิวเลยมึงนี่พวกเองดูหมูแผ่นพุทโธธรรมโมสังโฆอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้หมับเขาให้หุยคำเดียวไม่เคยพอเกี๊ยวกันหน่อยมันจะหมับเขาให้บอกได้คำเดียวว่าละลายในลิ้นหมูก็ดี รสชาติน้ำซุปนะนะบอกได้คำเดียวโคตรซิ่งเปรี้ยวกระแทกปากหวานตามรสชาติโคตรถึงนับเป็นหนึ่งในร้านต้มยำในยุทธจักรได้เลย <laughs> นี่ดูเกี๊ยวกรอบเขาตาลากไม่อยากกินเลยหมับอุ้ยกรอบชามนี่นะนะบอกได้เลยนะกินแล้วแสงออกปากอร่อยเลยไม่ใช่เผ็ด <laughs> หยอกหยอกใครชอบต้มยำนะลองร้านนี้นะบอกได้เลยว่ายืนหนึ่งในนครปฐมได้เลยไม่ได้เวอร์แต่ตอนนี้นะจ๊ะจอละลีหนีกันไปก่อนดีกว่าอิ่มแล้วจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกแพลตฟอร์มเลยนะจ๊ะทุกแพลตฟอร์มชื่อน้าเจี๊ยบสตูดิโอจ้ะแต่ตอนนี้นะก็ต้องไปก่อนนะจ๊ะบายปุยอิ่มแล้วจ้า